สวัสดีครับ อยู่กับผมไหนกาซ่าวันนี้ผมอยู่กับใน Minecraft เอาชีวิตรอดซีซั่นสองนะ ซีซั่นนี้พิเศษหน่อย ไม่ต้องสนใจ skin ผมเพราะว่า ถ้าผมใช้ skin ของผมอะ่ะ คือมันจะไปซ้ำกับ เอ่อ มาวินสี่เก้าศูนย์นะครับ เอ้ย ผมลืมบอกไปเซิร์ฟนี้จะมี คือซีซั่นนี้จะมีคนที่มาเล่นเยอะนิดนึงนะ ควรเอาชีวิตรอดหรือ Let's Play ดี เอาชีวิตรอดนั่นแหละ Let's Play ก็เอาชีวิตรอด เริ่มมาก็ต้องตัดไม้ ถ้าไม่ตัดแล้วจะทำอะไร ตึบไม่ต้องสนใจทำไมผมเงียบคือมันต้อง ผมไม่ชอบพูดเท่าไหร่นะ คนคนในเซิร์ฟก็มีอยู่สองคน ขุดไม้ต่อ ตึบตึบตึบขุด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 จุบเจ็บเอสวัสดีเจ้าหมู อยากเลี้ยงหมูแต่ไม่มีแครอทอันนั้นมาวิสิบเก้าศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะหาแครอทแครอทอยู่ไหนเขานอนไปแล้ว ผมต้องรีบหาเตียงนอน ไม่มีเตียงนอน ไม่มีเตียง ไม่มีเตียงเลย ไม่มีเตียง ไม่มีเตียงเลย ไม่มีเตียงสักหนึ่งอันเลย ออกไป เอ็น บี ซี อุ้ยปกติ ช่างมันนอนไปก่อน โอ้จอดเอือสวัสดีแมว อันนี้แมวของมาวิสิบเก้าศูนย์นะ น่าฆ่าซะเหลือเกิน ลาบแมว ผมไม่ได้พูดว่าคำผมไม่ได้พูดว่าลาบแมว ผมบอกว่ารักแมวนะ อย่าเข้าใจผิด ไก่ ตึบ หาเมล็ด กระโดด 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 กระโดดเดี๋ยวผมจะไปบ้านแม่มด บ้านแม่มด วัสดุบ้านแม่มดนะ บ้านแม่มด อยู่ในบ้านแม่มด นี่ไงบ้านแม่มดด้านซ้าย อืม บ้านแม่มด ตึ๊บ มา หล่อเท่ มีแมวดำด้วย ผม ครับโต๊ะคาแป๊บ จะทำดาบมาสู้กับ เอ่อ ตัวอะไรเนี่ย แม่มดนะ อย่าคิด มา อุ๊บ อุ๊บ ตีไม่โดน ตีไม่โดนอ่ะ มันตีไม่โดน มันตีไม่โดน ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อุ้ย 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 แรง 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 มันร้องแรง ร้อน แรง ไม่ตอบอะไรเลย เอื้อ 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 เดี๋ยวผมอาจจะอาศัยอยู่ที่นี่ชั่วคราวนะ ตึ๊บ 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 แล้วก็ตึ๊บ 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 ฮึบ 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 เฮ้ย ที่นี่มีโต๊ะครับ เดี๋ยวผมจะคราฟกล่อง เดี๋ยวครับที่ขุดก่อน เอาครับไม้ กล่อง กล่องนี่ กล่อง กล่อง โอเค อันนี้ผมตัดมานะ ตัดมา สู้กับผึ้ง โอ้ ผึ้ง อย่า สอบ โอ้ สอบ โอ้นอ โอ้ จะตายแล้ว ไม่น่าซ่าเลย หลอดอาหารไม่อำนวย เกือบตาย ผึ้งสามตัว หรือสองตัวตี จะฆ่าผึ้ง มาดิผึ้ง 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 ผึ้งไปไหนผึ้ง ผึ้ง ผึ้ง เออ ไป โคตรอีพิก ระหว่างนี้ก็เก็บดอกไม้ไป ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ หาซีดแป๊บ หาทำไม อันนี้ผมตัดมาตอนขุดแร่นะ ทึบ ฮึบ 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 มีฐานไหม อ๋อฐาน